คิดว่าพี่น้องคงเคยได้ยินการตั้งงบประมาณ เพื่อจ่ายเป็นบำนาญให้กับสสและสว นี่คือสิ่งที่ผมต้องมาขยายให้กับพี่น้องได้รับทราบครับ การทำหน้าที่ของสสและสวคืองานอาสา ในเมื่อพวกคุณอาสาเข้ามา ถามว่ามันสมควรไหม เหมาะสมไหม ที่จะต้องมีบำนาญเขายังมีสิทธิประโยชน์อีกมากมาย ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าให้พี่น้องฟัง สิ่งแรกเขาได้รับคือบำนาญของสสและสว มันแบ่งเป็น2ส่วน ช่วงการเป็นสสก่อนปี 56 ทุกคนได้บำนาญตลอดชีวิตนะฮะ สัดส่วนของการได้รับตั้งแต่ 30% ถึง 60% แล้วแต่อายุของการเป็น แต่ถ้าหลังจากนั้นไปแล้วจะได้บำนาญประมาณ 4 เท่าของระยะเวลาการเป็นของสสหรือสว ผมถามคุ้มไหมฮะ สมควรไหมฮะ สส สว คุณอาสาเข้ามา แต่ประชาชนต้องมาเลี้ยงดูตลอดชีวิตนะเขายังได้รับสิทธิในการรักษาพยาบาล แต่ถ้าไม่เจ็บป่วยได้รับสิทธิในการตรวจร่างกาย พี่น้องรู้ไหมว่าปีนึงเขาได้เท่าไหร่ เขาได้เหมาจ่ายปีละ 130,000 บาทต่อคนฮะเขายังได้รับสิทธิกรณีถ้ามีอาการที่เรียกว่าทุพพลภาพ 15,000 บาทต่อเดือนนะ ถ้าคนเหล่านี้เสียชีวิตครอบครัวลูกหลานได้ 200,000 บาทต่อราย ถ้าเขามีลูกอายุไม่ถึง 25 ปีเรียนหนังสือ เขาได้รับสิทธิ์เบิกให้กับลูกเนี่ย2รายเหมือนข้าราชการตามกฎของกระทรวงการคลัง และประเด็นสุดท้ายจริงๆ ยังเปิดกว้างว่าสิทธิประโยชน์แล้วแต่คณะกรรมการตั้งขึ้นมาอีก ซึ่งอนาคตอาจจะเจอสิทธิประโยชน์อื่นๆ ขึ้นมาอีกก็ได้ ตั้งแต่โครงการนี้ตั้งขึ้นมาประมาณปี 56 ต่อปี 57 จนถึงปัจจุบัน เขาใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชน ไปเลี้ยงดูอดีตสสสวไปแล้ว 3,113 ล้านบาท ถึงปี 57 ฮะเงินเหล่านี้ ควรเอาไปดูแลพี่น้องทหารหาร หรือว่าพี่น้อง